สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิดตี้จัง Channel อีกเช่นเคยเป็นประจำนะคะ กับด้านความเชื่อและสิ่งลี้ลับต่างๆ ทางสายมูเตลูค่ะ วันนี้คิดตี้จัง Channel มีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆสำหรับการกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล กับคนคนนั้นหรือสิ่งเหล่านั้น โดยตรงเลยนะคะ เราเตรียมน้ำสะอาดสะอาด หนึ่งแก้วมาแบบนี้ หรือจะเป็นใส่ขวดพลาสติกมาก็ได้นะคะ เตรียมมาเพื่อที่จะกรวดทุกๆครั้งหลังทำบุญหลังสวดมนต์ หรือหากเราว่างหรือสะดวกเวลาไหน เราก็สามารถกรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ได้ตลอดเวลานะคะ คลิปนี้ถือเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคล อีกอย่างคิดตี้จัง Channel ได้อยู่ใกล้ถนนนะคะ อาจจะมีเสียงรถรบกวนผ่านไปมานะคะ อันนี้ก็ต้องขอโทษท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ ให้เราทำง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ เอ่ยชื่อนามสกุล ข้าพเจ้า ชื่ออะไรนามสกุลอะไรเราก็บอกไป สมมุติวันนี้เราจะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรก็ขอให้ดิ่งน้ำกรวดที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ผ่านใบไม้ใบนี้ ไปที่เจ้ากรรมนายเวรอย่างเดียวเลยนะคะ โดยไม่ต้องเอ่ยสิ่งอื่นสิ่งใดเข้ามาร่วมรับส่วนบุญส่วนกุศลนี้นะคะ พอเราเอ่ยชื่อนามสกุลเรียบร้อยแล้ว เราก็บอกเลยนะคะว่า ข้าพเจ้า ขอ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ ให้กับเจ้ากรรมนายเวร ขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงมามีส่วนร่วมอนุโมทนาบุญ กับข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิด สาธุ เราพูดง่ายๆ สั้นๆแบบนี้เลยนะคะ ว่าให้เจ้ากรรมนายเวรมามีส่วนร่วมอนุโมทนาบุญ อนุโมทนากุศล ร่วมกับเราในวันนี้นะคะ ให้เขาได้มามีส่วนร่วมในการทำบุญในการสวดมนต์หรือเราจะทำอะไรก็ช่าง หรือเราจะกรวดน้ำในวันนี้ให้เขามามีส่วนร่วมสักนิด โดยดิ่งไปที่เขาเลยคือเจ้ากรรมนายเวร ขอให้เขามาร่วมมามีส่วนร่วมอนุโมทนาบุญกุศล ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ส่วนวันพรุ่งนี้ถ้าเราจะกรวด ให้สัมภเวสีเราก็กล่าวแบบนี้นะคะ แต่เปลี่ยนจากเจ้ากรรมนายเวรมาเป็นสัมภเวสีมามีส่วนร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ ง่ายๆไม่ต้องยาวค่ะ ยังไงก็ได้รับลองทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของคิดตี้จัง Channel ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเป็นธรรมทาน และเป็นประโยชน์ต่อไปให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ช่องคิดตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ